สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะมาพูดถึงเรื่องน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวกับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวมีผลยังไงกับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ กุ้งจะบอกแบบนี้นะคะ ตัวนี้น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของแพทย์หญิงสมฤดีนะคะ มีการทดลองนะคะ ให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ ใช้จริงและเห็นผลจริงนะคะ ยังไงคะก็คือผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ร่างกายจะอ่อนแอกว่าคนปกติ และร่างกายต้องการสารอาหารที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ กว่าคนทั่วไป น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจะช่วยให้ร่างกายของผู้ป่วยมะเร็งแข็งแรงขึ้นค่ะ ได้รับสารอาหารที่จำเป็นทำให้ร่างกายฟื้นฟูตัวได้เร็วทำให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่จะต้องเข้ารับการรักษาด้วยการให้เคมีนะคะ ในช่วงระยะเวลานั้นร่างกายจะอ่อนแอมากๆเลยนะคะ บางคนนะคะ ก็ไม่สามารถเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องได้ เนื่องจากว่าระบบเลือดไม่ดีร่างกายไม่แข็งแรงพอตรวจเลือดแล้วไม่ผ่านนะคะทำให้ไม่สามารถเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องได้นะคะ ตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนี่จึงจำเป็นมากๆสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ซึ่งจะทำให้สามารถเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องได้นะคะ ซึ่งตัวนี้กุ้งก็มีโอกาสได้เจอกับลูกค้าจริงๆที่เป็นมะเร็งหลายๆเคสเลยนะคะ แล้วก็สามารถเห็นผลจริงๆ แล้วก็ดีขึ้นได้จริงเลย คือลูกค้าที่เขาเป็นมะเร็งแล้วก็จะต้องเข้ารับการให้ให้เคมีอย่างต่อเนื่อง คือเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะคะ เมื่อได้ทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเข้าไปนะคะ ทำให้เขาสามารถ ตรวจร่างกายผ่านร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างครบถ้วนกระบวนการนะคะ จนทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกตินั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็จำเป็นมากๆเลยก็คือ ในช่วงระหว่างที่ลูกค้าที่เป็นมะเร็งเข้ารับการรักษาทางเคมีนะคะ ร่างกายจะอ่อนแอมากๆ บางคนแพ้เคมีถึงขนาดอ้วกไม่มีแรง คือฟิต เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาเรียกผลข้างเคียงของการให้เคมีค่ะ รุนแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงวัดดวงกันเลยนะคะ ว่าร่างกายของเรา ร่างกายของคนที่เป็นมะเร็งจะสามารถผ่านช่วงระยะเวลานี้ไปได้หรือเปล่า นั่นจึงเป็นเหตุสำคัญและจำเป็นมากๆนะคะ ที่ผู้ป่วยมะเร็งจึงจำเป็นจะต้องได้รับอาหารเสริมเพื่อไปเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ทำให้ระบบเลือดดี ทำให้ร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็สามารถผ่านกระบวนการการให้เคมีได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะ กุ้งจึงจำเป็นจะต้องแนะนำน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตัวนี้ ให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง และอยู่ในระหว่างการรักษาของแพทย์ได้ทาน เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะว่าช่วงระยะเวลานั้นลูกค้าจะไม่สามารถทานอาหารได้เลย คือทานอะไรก็อ้วกแม้แต่ทานน้ำยังอ้วกออกมา ถ้าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งจะรู้ดีนะคะ ตัวนี้กุ้งบอกเลยนะคะ กุ้งเจอมาหลายเคสมากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งวันนี้ก็เลยต้องนำเอามาบอกกันนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของแพทย์หญิงสมฤดีค่ะ เพราะว่ากุ้งมั่นใจมากๆก็เพราะว่าจริงๆตัวนี้ได้รับการการันตีจาก ศูนย์มะเร็งแห่งชาตินะคะ แล้วก็ตัวคุณหมอแพทย์หญิงสมฤดีเองได้ทดลองจากผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่เป็นเคสที่ต้องได้รับการรักษาจริง แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ จึงทำออกมาให้ลูกค้าที่มีปัญหาด้านนี้ทานกันนั่นเองนะคะ วันนี้กุ้งอยากจะฝากไว้แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาด้านนี้อยู่ แล้วก็หรืออาจจะเป็นญาติของผู้ป่วยคนใกล้ชิดนะคะ หลายๆคนการันตีกับกุ้งเลยนะคะ ว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง แล้วก็อยู่ในระยะเวลาของการรักษาการให้เคมีนะคะ ทานตัวนี้เข้าไปทำให้ร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่าง เสร็จสิ้นกระบวนการทำให้ร่างกายกลับมาทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองนะคะ วันนี้กุ้งอยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะคะนำข้อมูลดีๆแบบนี้มาบอกกันค่ะ